เธอคนนี้มากความสามารถและครบเครื่องจริงๆ สำหรับมิ้นท์ รัญชน์รวี อดีตสาวมือตบลูกขนไก่ระดับจังหวัด ที่ดีกรีความสวยเต็ม10 บวกกับความสูงระดับนางแบบ ที่เธอสามารถแสดงความสามารถจนเตะตาหลายๆคน จนถูกทาบทามเข้ามาสู่วงการบันเทิงนั่นเอง โดยในครั้งนี้เกาะบันเทิง เราจะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับสาวมากความสามารถ ทางด้านการเรียน การกีฬาและการแสดง อย่างมิ้นท์ รัญชน์รวี ให้เพื่อนๆรู้จักกับเธอกันให้มากขึ้นกันสักหน่อยค่ะ มิ้นท์มีชื่อจริงว่า รัญรวี เอื้อกูลวราวัฒน์ เกิดวันที่ 9 กันยายน 2541 เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา สูง 177 เซนติเมตร มีเชื้อสายเป็นคนเรณูนคร จังหวัดนครพนม น้องมีเชื้อสายภูไทย เกิดและเติบโตที่โคราช สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสุรนารีวิทยา จังหวัดนครราชสีมา และศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ บอกได้เลยว่ามิ้นท์ รัญชน์รวี เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มากความสามารถเลยจริงๆล่ะค่ะ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การกีฬา หรือเรื่องในวงการบันเทิง เธอก็เรียกว่าเอาอยู่และทำได้ดีในทุกๆเรื่อง เพราะถึงแม้เธอจะมีทั้งงานที่ได้รับ แต่เธอก็ไม่เคยทิ้งเรื่องเรียนเลยสักครั้ง สมัยเรียนก็เป็นนักเรียนกิจกรรมอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนถือป้ายโรงเรียนในงานกีฬาสี หรือเป็นตัวแทนร่วมกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ส่วนเรื่องการกีฬาเธอก็เรียกได้ว่าเป็นนักตบลูกขนไก่ระดับตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา ผลงานมากมาย อย่างกีฬาเยาวชนแห่งชาติ เธอก็เคยได้เหรียญเงินเลย โตขึ้นมาแข่งระดับชาติก็ได้เหรียญทองแดง และยังรวมไปถึงยังเคยได้รับถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอีกด้วย ส่วนเรื่องการแสดงนั้น เธอก็กำลังเป็นดาวรุ่งของทางช่อง 3 ได้เล่น MV เพลงกรรมให้ปังนครินทร์และกำลังจะมีผลงานในละครในอนาคตนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบติดตามข่าวสารบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ